ครับ ตรงนี้เราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า publish นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมีแบบที่เราจะทำการ publish ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ผมจะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนี่ฮะ ตามนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แผ่นด้วยกัน โอเค ทีนี้ผมเริ่มแบบแรกก่อนนะครับ คือแบบตัวนี้ผมเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะพบว่าก็คือผมทำงานอยู่ที่ Paper Space นะครับทำงานอยู่บน Paper Space นะครับ ซึ่งใน Model Space เนี่ยก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งใน Publish แบบแรกนี้ผมจะนำเสนอเป็นแบบว่าอ่าเป็นแบบการ Publish บน Paper Space แล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาตั้งค่า Plotter ก่อน โดยการกด Ctrl P นะครับ โอเค ที่ Plotter ตรงนี้นะครับ ก็จะมี Plotter Name นะครับ ตรงนี้เราตั้งค่าในส่วนของเรา add plotter name ไปก่อนก็ได้นะครับ add plotter name ก็ไปตรงนี้เป็น เอ สาม ผมตั้งชื่อว่า เอ สาม นะครับ พอตั้งชื่อ เอ สาม เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกเครื่องปริ้นเป็น drawing to PDF นะครับ ในกรณีที่เราต้องการ plot ออกมาเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ส่วน paper size นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้เป็นตามนี้เลยฮะก็คือ ไอ เอส โอ Full Base เอ สาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเลือกเป็น เอ็กซ์ สิบ นะครับ ให้กำหนด เอ็กซ์ สิบ ก็คือจะพอดีกับบริเวณกรอบแนวนี้นะครับ เส้นประเส้นประที่ประอยู่เนี่ยครับ ก็คือจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่สามารถปริ้นออกไปได้นะครับ เอาละ เอ็กซ์ สิบ แล้วนะครับ ต่อมานะฮะ โอเค มาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะกำหนดส่วนของเอ่อ pen style นะครับ ตอนนี้ผมเลือกใช้เป็น monochrome นะครับ ง่ายๆไปก่อนนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมทำมันหายไปแล้วนะครับ เอ สาม ของผม เพราะฉะนั้นผมก็คงต้อง add ใหม่นะครับ ผมใส่ เอ สาม ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปลว่ามันต้องเซตให้เสร็จก่อน แล้วก็ใส่ เอ สาม นะครับ add เข้าไป yes นะฮะ จบ ได้ค่า plotter นะครับ กด apply to layout นะครับ เรียบร้อยปิดไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาที่คำสั่ง publish นะครับ โดยการไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ publish นะครับ ตรงนี้นะครับที่ publish sheet name ตรงนี้นะฮะก็เคลียร์ไปหมดเลย ไม่ต้องไปเอาไว้นะครับ ก็เคลียร์ไปก่อน กด delete ไปนะครับ ทีนี้ publish ตรงนี้นะครับ ผมก็มาเลือกเป็น type เป็น plot name in a page setup โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ คือ add sheet นะครับ ก็คือชีตที่เราจะทำการ plot ทั้งหมดนั่นแหละครับ ผมก็ไปที่ desktop นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เลือก drawing ทั้งหมด import เข้ามานะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มี include model กับ layout นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นเฉพาะ layout อย่างเดียว เพราะว่าผมทำการสร้าง page setup ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็กด select นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาก็ import แบบเข้ามานะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีนี่ฮะ default เอ สาม ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ก็คือตัว page setup name เอ สาม เราก็เลื่อนไปข้างบนสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นกด shift นะครับ แล้วก็เปลี่ยน configuration ของ page setup ให้เป็น เอ สาม ให้หมดทุกแผ่นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการ publish นะครับ ตรงนี้เขาถามว่า do you want to save current this folder of sheet ตรงนี้ผมไม่ save นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่าแล้วครับ ทีนี้ก็พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้งานผมก็อยู่ใน document นะครับ ผมก็เปิดไว้รอแล้ว โอเคนะครับ ผมก็เปิด พี ดี เอฟ นี้ขึ้นมานะครับ พอดีเปิดไปแล้ว นี่คือผลลัพธ์จากการใช้ publish นะครับ ก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ย จะเรียงกันเป็นอย่างนี้ครับพลอตครั้งเดียวจำนวนครั้งเดียวทีละเยอะๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งปริ้นทีละแผ่นนะครับ ซึ่งก็จะใช้ได้กับ plotter เช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ publish นะครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ